DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดเริ่มหายใจได้บ้างแล้วนะคะ มีหุ้นตัวไหนเก็งกำไรได้บ้างคะ
ก็จริงๆได้ทุกตัวเลย แต่ว่าตัวที่เด่นเนี่ยจริงๆมี 2 ตัวนะครับ ผมแถมให้วันนี้ 2 ตัวเลยแล้วกัน แต่เอาตัวแรกเนี่ยจากตัวสแกนก่อนก็คือ 1211 BYD Company นะครับ ก็ตัวนี้ลุ้นลักษณะของการที่ test high ซึ่งกำลัง test high อยู่วันนี้นะครับ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยแนวโน้มก็จะกลับเป็นขาขึ้นแล้วก็เก็งกำไรต่อเนื่องได้ เพราะฉะนั้นคือสังเกตนะครับ บริเวณราคา high ของเช้าวันนี้เนี่ย267นะครับ267.8โดยก็คือ267 268เนี่ยบริเวณเนี้ยถ้ายืนได้เหนือได้เนี่ยยังให้ sentiment ที่ดียังให้แรงส่งที่ดี โอกาสลุ้นที่จะเป็นลักษณะของการขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็อยู่ฝั่งซื้อ call จะได้เปรียบนะครับ อันนี้คือตัวแรกส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติทุกคนได้ข่าวเนี่ยก็คือในส่วนของตัวอาลีบาบานั่นเองนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นจนทำให้เรียกว่า ฮ่องกงเนี่ยกลับมาดูมีสีสันเลย เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ก็หาจังหวะเป็นลักษณะของการซื้อ call เก็งกำไรตาม story ตามเรื่องราวขึ้นไปและการกราฟขึ้นมาหลายวันเราเชียร์ไปหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่สามารถที่จะแอบหาจังหวะเข้าไปเล่นได้ละกัน อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เสริมเป็นตัวที่เด่นละกันนะครับประมาณนี้ครับพี่
ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะหุ้นเด่นเป็นตัวของ BYD นะคะ แล้วก็ Alibaba นะคะ ก็สามารถเทรดผ่าน DW ของค่าย 28 Macquarie ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น BYD จะมีหลากหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกนะคะ เช่น BYD นะคะ ตัวซีรีส์นะคะ BYD COM 28C 2311A ค่า Gearing 4.4 Sensitivity 0.14 นะคะ เช่นเดียวกันกับตัวอื่นๆนะคะ ที่เป็นหุ้นที่อ้างอิงกับฮ่องกงนะคะ เป็น DW ของค่าย 28 Macquarie ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงนะคะ สามารถที่จะเลือกเทรดได้หลากหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ นอกจากหุ้นรายตัวก็ยังมีดัชนีของฮ่องกงฮั่งเส็งฮั่งเส็งเทคนะคะ สามารถที่จะรับบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ฟรีทางไลน์นะคะ Search @thaidw เพิ่มเพื่อนค่ะ หรือสแกน QR Code ตรงบริเวณข้ามจอได้เลยนะคะ ท่านสามารถที่จะเกาะติดโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยผ่าน DW ของค่าย 28 Macquarie ได้นะคะ โดยสามารถที่จะติดตามได้ทั้งทางไลน์แล้วก็ทางเว็บไซต์เพื่อเข้าไปดูตาราง gearing นะคะ เป็นโอกาสที่สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ไม่ว่าดัชนีจะผันผวนไปทางไหน นอกจากตลาดหุ้นไทยแล้วยังมีตลาดอื่นให้ท่านเลือกด้วย เรียกว่ามีสภาพคล่องสูงมากนะคะ ก็มีทั้งตลาดของฮ่องกงและก็ตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกา สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.